ครับวันนี้แบบ Night Fishing นะครับคืนวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนครับ ก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะรับรางวัลนะครับที่ 1 ครับ วันนี้ไซส์ 3.0 ขึ้นมา 7 ตัวนะครับ ขึ้นมา 7 ตัวนะครับ แล้วก็มี ปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่นี่ขึ้นเยอะเลยนะครับแต่เรามี3รางวัลครับ10 กิโลทั้งนั้นเลยนะครับเป็นแถวเลยนะครับ ปลาเป้นะครับขึ้นมาคนเดียวครับของพี่เด่นลำปางนะครับครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเป็นการรับรางวัลนะครับ
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
พี่จีก็ติดรางวัลครับ มาเลยครับมาถ้าได้เลี้ยงกันก็ดีครับได้เลี้ยงก็ดี
ที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะลง YouTube
เอกโอเคดี
โอ้มองไม่ค่อยเห็นหันมาทางนี้ดีกว่าจะเห็นหน่อย
คุณใหม่ถอดหมวกครับ
พี่หมวกมองไม่เห็นนะมันกลางคืนถอดก็ดี
เฮ้ยถอดหมวกได้แล้วถอดหมวกแล้ว คนได้ที่
ที่หนึ่งครับที่
ครับ
โชว์หน้าตาหน่อยอ่ะ
หนึ่ง เอกโอเคดีครับ
30,000 หักซอง
ครับหันมาดูครับ
ไม่รับแทนครับ
ครับขอบคุณคร
30,000 ครับขอบคุณครับเอาแต่ถ้วยเนาะไม่เอาตังค์
ับขอบคุณครับมาครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
มาใหม่เอาถ้วยมา
ครับ <laughs> ที่สองแก๊ป
ขอบคุณครับ
ใหม่กลับบ้านเมียฮูเนอะได้
300 บาท
รางวัลอ่ะ
ที่สองแก๊ปโดนน็อกไปเป็นในเวลาแป๊บเดียวนะครับหันมาดูนะครับ2
แก๊ปโดนน้อง2 นาทีแรกครับ
นาทีก็โดนแล้ว
ครับ
ครับขอบคุณครับแก๊ปครับขอบคุณครับ
ครับเก่งมากเก่งมาก ที่สามใครเอ่ย เอ๋
มันออกมืดๆหน่อยนะเนี่ย
เอ๋
ที่สามใคร
เอ๋คนเลี้ยงปลา เอ๋จ๋า
เอ๋จ๋าแล้วรับรางวัลหน่อยจ้าเขารออยู่
เอ๋เอ้ย
เอาที่สี่มา
ใครที่สี่เอ่ยวิทย์แก้ง่อมมา
บอกว่าขอไล่กันหน่อย ไม่ใช่วิทย์แกงงอมของที่สี่
นี่นะ
เอาที่สี่วิทย์แกงงอมอ่ะเอาจะฮับของเอ๋มันก่อน
เอ๋ อ๋อ
ครับของแขกรับที่สามของเอ๋ละกันครับผม
สามเอ๋โอเคแขก
แขกรับแทนนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ที่สี่ ไอวิทย์แกงง่อมครับ
ครับเราตายครับ
มองกล้องด้วยครับผมพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ ที่ห้าพี่จีมาตาครับ
พี่จีครับขอบคุณครับพี่จีติดอีกแล้วครับได้อีกแล้วครับ
จีขอบคุณครับพี่จีครับ
ดูกล้องครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่จีครับขอบคุณครับผมพี่จีขอบคุณครับ
ครับอย่าลืมให้ถูก6,000 พี่
อ่ะ ที่ใคร
ดอนเศร้ามา
ดอทซาวมา ลูกชายรับแทนครับไอซ์ครับ
ลูกชายรับแทนครับ
ดูกล้องด้วยไอซ์ครับขอบคุณมาก
ครับผมครับ พี่วิทูล
พี่ทูลครับชอสีบัสเสิร์ตครับโอ้โห
ขอบคุณครับพี่เจ
ดูกล้องด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ด ครับ ต่อแตะ
ตามด้วย ต๊อดนี่ไงพงต๊อดแต่
อ๋อ ปลา30ตัวแรกครับ
โอ้ตัว300 ตัวแรกพงัครับขอบคุณมากครับพง
คร บ ขอบคุณครับตำรวจรออยู่หน้าบ่อเนอะ
ดอกใส่ผมใส่เขา
ตำรวจรออยู่หน้าบ่อเนอะ
ครับ
ไอต่อครับไอต่อ
มาเข้ามาดิเข้ามาเฉยๆ
ไอต่ออ่าน
อันนี้อยากจะถ่ายอ่ะไอเอคนเลี้ยงปลา
อ๋อเอ๋อยากถ่ายอ๋อ
เมื่อกี้รับแทนเอามาถ่ายอีกรูปหนึ่ง
โอเคครับนี่เอ๋นะครับเอ๋
เอครับขอบคุณมากครับเอครับขอบคุณครับ
ที่สามครับผมครับ สามสองเลยป่ะ
อันนี้ของใคร
มีไอต่อ
ขอต่อเสือซุ่มคร
เดี๋ยวสู้นะคัรับ
บ น้องหญิงรับแทนขอบคุณครับน้องหญิงมาได้มองกล้องเลยอ่ะ
พี่อ่าน พี่อ่านครับ
อ๋ออ่านนี่ขอบคุณครับพี่อ่านขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ลุงนัชชา
ไหนนะเบอร์อะไรนะ
ที่11
ที่11ลูกน้อง
ลุงน้องอ๋อ
ลุงน้องลุงน้อง
ลุงน้องครับ เอาแม่ก่อนก็ได้ครับที่12
ลุง อันนี้ไง
อ้าว
ไอ้น้องนี่แหละมา
ไอ้น้อง
ไอ้น้องนี่แหละไอ้น้องครับเรียกลุงมาเลยขอบคุณครับไอ้น้องครับขอบคุณครับ
เรียกลุงอะเนาะ ครับ
บวยนี่จ้า
แม่
3,000 ลุงเอ๊
โอ้ได้เยอะกว่าเพื่อนนะ
ปลามุกรับแทนครับ 3,000 ครับขอบคุณมากครับปลามุกครับขอบคุณครับ
แม่ครับใจขอบคุณครับ
อ่ะปลาใหัญ่นี่ที่หนึ่งปลาใหญ่
เอาละคร บ ยายครับ
มาเลยครับของอาร์ตครับอาร์ตแม่แตง
ครับผมที่หนึ่งปลาใหญ่
มาทางนี้หันอันเดียวครับมันจะได้เห็นครับขอบคุณแจ๋วแจ๋วขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณ
ครับ คร บ
ที่สอง
ที่สองโจแจ๊ะแหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ๋อที่สามวิทย์อ๋อวิทย์
ที่สอง ของวิทย์นี่รับแทนนี่
คร
ขอับคุณครับของแขกครับ
บ ครับโจแจ๊ะที่สาม
นี่เกือบล่วง
เกือบโดนยังรอดอยู่
เยอะมากขอบคุณครับโจแจ็ค
ครับ อ๋อคนนี้โอเค1,000ก็ยังดี
นี่ ต้องคนนี้ นี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ใบลำพังครับขอบคุณครับ จบแล้วครับจบแล้วครับ
หมดแล้วครับโอ้โหวันนี้
หมดเวรหมดกรรมแล้ว
ปลาขึ้นเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ออกไปถ่ายก็คงไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า มันมืดไปหมดแล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ในแมตช์วันที่ 21 มิถุนายนครับ Night Fishing นะครับ ขอขอบคุณครับเจอกันแมตช์หน้าครับสวัสดีครับ